สวัสดีครับ มาพบกับผม yanloso วันนี้จะมาแนะนำ E Minor Pentatonic มาดูมีโน้ตตัวไหนบ้าง รับชมรับฟัง ก็จะมี pattern แรกก็จะมีโน้ตตัว E แล้วก็ G นี่ก็ G แล้วก็ A นี่ก็ A ก็ A แล้วก็ B B แล้วก็ D มาดู pattern แรก เริ่มจากโน้ตตัว E เหตุผลฝึกเพราะอะไรฝึกสร้างกำลังนิ้ว แล้วก็ เคยชิน กับ pattern นั้นๆ มันก็แค่เลื่อน pattern ไป ก็จะได้หมด เล่นได้ทั่วคอ ลำดับต่อไป G ตรงนี้ก็ได้ ไล่เป็นพยางค์เหมือนพิเศษ สี่พยางค์หกพยางค์ก็แล้วแต่ มาดู pattern นอกๆมา pattern G เหมือนกันกับ pattern เนี้ย ต่อไป A pattern ต่อไป B pattern ต่อไป D ก็ครบกระบวนท่า มีทั้งหมด ห้า pattern เพื่อนๆก็ลองไปฝึกฝึกเพื่ออะไร ฝึกให้นิ้วแข็งแรง แล้ว รู้จักโครงสร้าง ของโน้ตในสเกลนั้นๆ pattern นั้นๆ ว่ามีตัวไหนมั่ง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ